ป้ายยากันอีกแล้วครับแหม่ ก็ต้องบอกว่าอยากได้เจ้าตัวนี้มาพักหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ซื้อสักทีเลย เห็นน้องเขาซื้อแล้วก็เลยจะต้องกด
Space blank
โทรไป ครับผม
Alert display access alert.
อ้าวโทร น้องเขาจะตื่นเช้ามารับสายผมไหม เพราะผมเข้าสู่โต๊ะบริการหมอคอมก็เปิดสายทันที สวัสดีครับแม่ก็มากับรายการป้ายยานะครับผมน้องฟ้าตื่นยังหรือยังครับผม
สวัสดีครับ ตื่นแล้วครับ
แม่ก็ป้ายยาวันนี้พี่อยากได้ แต่ว่าไม่อยากโดนคนเดียวเหมือนเดิมครับ ก็เลยโทรมาหาคนที่ซื้อแล้วครับผมอันนี้แนะนำตัวหน่อยครับ น้องฟ้าปฏิพัฒน์ใช่ไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับปาปฏิพัฒน์มาเอี่ยมครับ
อ่า อ่าน้องฟ้าซื้ออุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ผมอยากได้ แต่ว่ายังคิดแล้วคิดอีกอยู่ มันคืออุปกรณ์อะไรครับ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยอืม
มันคือ อุปกรณ์ external enclosure สำหรับSSD ที่เราใส่กันในเครื่องนะครับ แต่ว่าเราสามารถเอามาใส่เป็น external ใช้งานได้ คล้ายๆพวก external hard disk หรือ flash drive อะไรพวกนี้แหละครับ
อ่าเพื่อนๆครับคือ ถ้าเรานึกถึง ฮาร์ดดิสก์พกพาสมัยก่อนใช่ไหมครับน้องฟ้า อ่า
ใช่ครับ
มันมีแบบสำเร็จรูปก็คือ Western Seagate Toshiba และอื่นๆอีกมากมายที่ทำกันเป็นฮาร์ดดิสก์ลูก 2.5 นิ้ว 3.5 นิ้วลูกใหญ่ๆโตๆใช่ไหม อ่าแต่เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าการมาถึงของ
ใช่ครับ
SSD คือ Solid State Drive เป็นฮาร์ดดิสก์ที่ มีลักษณะคล้ายคล้ายแรมใช่ไหมฟ้าครับ
ถ้าเป็นแบบM.2 หรือว่า M.2 ก็คือจะลักษณะคล้ายๆแผง แรม เป็นแผงยาว
แต่ กว้างกว่าแต่ว่าสั้นกว่านะ อ่า แล้วก็
ๆครับ
มีตัวเม็ดเขาเรียกว่า NAND ใช่ไหมครับผมอ่า
NAND Flash
อยู่หนึ่งตัว
หลายๆเม็ด
เม็ดหนึ่งสองเม็ดบ้างแล้วแต่ขนาดไซส์ ซึ่ง พอมันเล็กขนาดนี้ปุ๊บเดี๋ยวนี้เขาก็ไปใช้กับโน้ตบุ๊กไปใช้กับ PC แต่ก็มีคนทำออกมาเป็นแบบสำเร็จรูปซึ่งโอ้โหหลายยี่ห้อเลย Western เอยอะไรเอยแต่ราคา SanDisk ก็มีราคาสูงมาก แต่
ราคาสูงครับ
คำว่าสูงเนี่ยอย่างน้องฟ้า500กิกนี่มันประมาณเท่าไหร่เนี่ยถ้าแบบสำเร็จรูปมามีเป็นกล่องกล่องเนี่ยถ้าคุณเอานิ้วคุณขอเทียบก่อนนะครับนิ้วคุณเนี่ย สองนิ้วต่อนิ้วโป้งอ่ะเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางแล้วกัน ประมาณเนี้ยประมาณนิ้วชี้กับนิ้วกลางเราเลยใช่ไหมประมาณนี้เลยถ้าเป็นกล่องแบบสำเร็จรูปหรือใหญ่กว่านี้นิดหน่อยเอง
ครับ
บางๆบางกว่าฮาร์ดดิสก์สมัยก่อนประมาณหนึ่งเลยครึ่งหนึ่งเลย แล้วก็เบาวิวแต่ว่า
ครับ
ตัวนั้นราคา500กิกถ้าพี่จำไม่ผิด3-4 พันใช่ไหมครับน้องฟ้า
4,000ครับ
เออแล้ว500อ่ะ เออหนึ่งเทหนึ่งเท
หนึ่งเทประมาณ 6-7 พันนะ
เป็น รู้สึก 5,000 ถึง 7,000 กันเลย แต่ว่าวันนี้ที่ผม โทรมาเพื่อจะได้สอบถามน้องฟ้าว่าไอ้ที่ซื้อมาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกล่องที่เราเอามา modify เองเป็นกล่องเปล่าๆใช่ไหมครับน้องฟ้า
ใช่ครับเป็นกล่องเปล่าๆเป็นกล่องที่
เขาเรียกอะไรนะ SSD อะไร enclosure ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือ กล่องที่เอาไว้ทำเดี๋ยวให้น้องฟ้าเล่าหน่อยมันเป็นยังไงรูปร่างหน้าตา
รูปร่างก็จะเป็นกล่อง ยาวๆพอๆใหญ่กว่า SSD นิดนึงเราจะเอา SSD ใส่เข้าไปแล้วก็จะเป็น มีให้เราเสียบเป็นสาย Type C เสียบไปแล้วเอาไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ใช้ได้ครับ
ถ้าคุณนึกถึงฮาร์ดดิสก์พกพา 2.5 นิ้วสมัยก่อนนะ อันเนี้ยมันขนาดทั้งความหนาความบางเหลือแค่1 ใน 3หรือไม่ถึงครึ่งอะนะน้องฟ้าเนาะ อ่า
ถ้าใช่ครับประมาณหายไปครึ่งหนึ่งครับหมายถึงความกว้าง
อ่า หายไปครึ่งหนึ่งเลยแต่ความยาวน่าจะใกล้ใกล้ๆกัน
ความยาว ใกล้กันครับ
แล้วความเบาอะไรความเบา
เบากว่ากันเยอะครับ
โอ้เยอะเลยนะครับอ่าตัวเนี้ย ซื้อแต่กล่องเปล่าๆมา ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
แล้ว มันใส่ ฮาร์ดดิสก์แบบไหนได้บ้างครับตัวนี้
ปัจจุบันในตลาด ที่สำรวจได้ก็คือ SSD แบบ M.2 เนี่ยจะมีอยู่สองแบบคือ
ครับ
M.S M.2 SATA ก็คือเป็นมาตรฐาน SATA เดิมที่เราเคยใช้กับฮาร์ดดิสก์ 2.5 3.5 นั่นแหละครับแต่ว่า
โอ้ โอ้ วิ่งได้ไม่
แปลงมาอยู่ในรูป
โอ้
M.2
โอ้ก็วิ่งได้ประมาณ500เมกประมาณนั้นเองสิ
ใช่ครับ
อ่า ครับผมและอีกแบบหนึ่ง
9.20 น.
อีกแบบหนึ่งคือ M.2 NVMe ก็คือจะใช้ผ่านมาตรฐานของ PCI
Express
Express
โอ้
ซึ่งจะมีความเร็วสูงกว่าแบบ SATA
ถ้าเอาไปใช้กับ PC Notebook เนี่ยทุกวันนี้มันวิ่งกันไปเกือบ7,000
หลายเท่า
8,000หมื่นเมกกันแล้วเนาะใช่ไหม โอ้โห
ใช่ครับ
แต่ไอ้เจ้ากล่องเนี่ย ยี่ห้อรุ่นอะไรครับ อ่า
เป็นของ Orico ตัวที่รองรับ M.2 ทั้ง SATA แล้วก็ NVMe ส่วนรุ่นผมไม่แน่ใจว่ามันชื่อไอ้รุ่นอะไรผม ซื้อมาสักพักแล้วผมก็ลืมครับ
น้องฟ้ายังมีลิงก์ไหมเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆสนใจแบบเอ้ย เราอยากได้ตามเนี่ยโดนป้ายยาพี่หมอคอมก็โดนป้ายมาแล้ว ส่งลิงก์ให้พี่ได้ไหม
ได้ครับ
โอเคแล้วเจ้าตัวนี้ปุ๊บเราจะใส่ฮาร์ดดิสก์120 205 206 56กิก250กิก500กิก1เทเนี่ยใส่ได้ไหมแล้วแต่เราเลือกอยากใส่เอง
ใช่ครับ
คือถ้าอยากใส่ฮาร์ดดิสก์เท่าไหร่ก็ไปซื้อ SSD แบบ M.2 จะเป็น SATA หรือ NVMe เนี่ย เลือกตามความจุที่คุณอยากได้ความเร็วที่คุณอยากได้มาใส่เองเลย
ใช่ครับ
เอาแล้ว ถ้าเรามองไม่เห็นเนี่ยมันถอดกล่องใส่ฮาร์ดดิสใส่ SSD เองได้ไหม
ได้ครับเพราะว่าตัว อุปกรณ์จะมีน็อตแค่1 ถึง 2ตัวก็คือน็อตตัวปิดฝามันกับ น็อต ยึด SSD เข้ากับ แผงของกล่อง
อ๋อแล้วเราต้องมีไขควงไหมหรือว่ามันสามารถหมุนมือได้เลยครับ
อ๋อส่วนใหญ่จะรุ่นที่มีไขไอ้ที่ต้องใช้น็อตเขามีไขควงแถมมาให้เลยครับ
อ๋อมีไขควงแถมให้เลยไม่ต้องห่วงเลย อ่า
ครับก็บางตัวก็จะเป็นแบบ ที่ไม่ต้องใช้น็อตก็คือใช้สลักในการล็อกเอาก็มีครับ
อืมอย่างนี้ยังไงคือเราเปิดไขน็อตตัวด้านบนขึ้นมาแล้วก็เอาตัว SSD เสียบเข้าไปบนฝามันใช่ไหมครับผม อ่าแล้วก็ไขน็อตยึดไว้อย่างนี้เหรอครับผม อ่า ไงครับฟ้าครับ
คือตัวมันจะเป็นข้างนอกจะเปิดฝามาปุ๊บเราก็จะเห็นแผงที่เป็นแผงไอ ตัวที่เป็นชิปของมันนะครับที่เป็นยูไอแปลงจากพอร์ต
อ่า
M2 ไปเป็น USB มันจะเป็นแผง ยาวเท่ากับความยาวกล่องนะครับพอเราถอดออกมา
อืมครับ
มันจะมีรูเล็กๆตามขนาดเพราะว่าตัว SSD จะมีความยาวหลายความยาวเนาะก็คือ
ครับ สองสอง
228ไอ2230
สอง
2242 2260แล้วก็2280ครับ
เดี๋ยวปัจจุบันอาจจะมีไป22100 22105อะไรอย่างนั้นอีกใช่ไหมครับฟ้าครับ ซึ่งแต่ว่าคำว่า22หมายถึงความกว้างนะครับตัวเลขคู่แรกคือความ
ใช่ครับ ความกว้างของ
อ่า
ความกว้างของ S ไอของตัวการ์ดครับเป็น
เอ๊ะ ตัวการ์ด อ่าส่วน
ความกว้าง 22มิลลิเมตรส่วน
ส่วนตัวเลขหลังอีกสองตัวสุดท้าย
ความยาวของการ์ดครับเป็น
อ๋อ
หน่วยมิลลิเมตรเหมือนกัน
ถ้าอย่างเช่น80 80 2280ก็คือกว้าง2.2เซนยาว8เซนอย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
คือนั่นนะครับกล่องก็จะใหญ่กว่าตัวที่เราบอกเนี่ยตรงนี้นิดนึงคิดดูสิครับ SSD เล็กแค่เนี้ยแล้วไอ้เจ้ากล่องเนี้ย ใช้พอร์ตการเชื่อมต่อที่เป็นแบบพกพาอย่างเงี้ยมันเอาไปต่อกับโน้ตบุ๊กกับ PC ผ่านเขามีสายอะไรให้มั่งครับที่เราจะไปเชื่อมต่อได้
ก็ตัวที่ผมใช้มานี้จะมีสาย Type C เป็น C to C กับอีกสายเส้นหนึ่งเป็น Type A to C ครับ
อ่ะแล้ว
เป็นมาตรฐาน USB 3.2 Gen 2
โอ้ก็วิ่งกันโหทะลุทะลวงไปที่1,000 เมกกันเลยสิครับอย่างนี้
ใช่ครับ
อ่ะตัวนี้ตรงกล่องมัน external SSD เนี่ยของ Orico รุ่นเนี้ย มันเป็นพอร์ตอะไรครับ Type C หรือ Type A
Type C ครับ
อ๋อเท่ากับว่าเขาแถมให้2เส้นคือ A to C กับ C to C คุณจะเอาไป ต่อกับโน้ตบุ๊กที่มี Type C MacBook ก็ได้หรือว่าจะไปต่อกับคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าๆก็ได้ใช่ไหมครับผม
ได้ครับ
อ่ะแล้วได้ลองต่อกับสมาร์ทโฟนไหมครับ
เคยต่อครับ
ใช้งานได้ไหมครับถ้าไปต่อกับ iPad ไปต่อกับ Android อย่างเงี้ยมันกลายเป็น OTG ไหมอย่างงี้
ก็จะเป็นเหมือนexternal storage ตัวหนึ่งของตัวอุปกรณ์นั้นๆครับ
โอ้ ความเร็วที่ตัวนี้ทำได้ครับในการถ่ายโอนข้อมูลปกติเราซื้อแฟลชไดรฟ์ตัวหนึ่งก็วิ่งกัน100 เมก เอ๊ะหรือไม่ก็ฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนก็วิ่งกันสูงสุด400 เมก500 เมก หรือไม่ก็วิ่งกันจริงๆก็200แค่นั้นแหละครับ ตัวนี้ทำความเร็วในการคัดลอกข้อมูลเนี่ยได้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เนื่องจาก ติดในส่วนของมาตรฐาน USB ที่เป็น 3.1 Gen 2 ก็จะ
ครับ
ทำได้อยู่ที่ max สุดคือ 1,000 เมกครับก็คือ 1 GB
โอ้
ต่อวินาที
คือก็เร็วกว่าไอ้แฟลชไดรฟ์ที่เราใช้อยู่เนี่ยเกือบประมาณ 7-8 เท่าแล้วนะ
ใช่ครับ
ไอ้ Dual Flash Drive ของ SanDisk อย่างเงี้ยวิ่งได้100กว่าเมกอันนี้วิ่งได้1,000 เมก
ครับ
ฮาร์ดดิสก์ HDD จานหมุนที่วิ่งได้200 100 200 เมกเนี่ยตอนนี้วิ่งมา1,000 เมกก็เร็วกว่ากัน5เท่า โอ้โห
ครับ
อย่างนี้ก็โอ้โห อยากได้แล้วอะราคาครับน้องฟ้าครับ เอา
ช่วงนี้ราคาก็ตามท้องตลาดก็ ถ้าสั่งมาจาก จีนช้าหน่อยก็ประมาณ ผมไปดูครั้งล่าสุดเห็นขึ้นมาเป็น890แล้วนะครับตอนผมซื้อยัง600กว่าๆอยู่เลยครับ
โอ้โห ราคาขึ้นนะครับราคาขึ้น
ใช่ครับ
แล้วถ้าซื้อในไทยอะครับอย่างนี้
ถ้าซื้อในไทยตอนนี้ประมาณ1,300 1,400ครับ
อืม แต่ว่าเพื่อนๆครับอันนี้เป็นกล่องเฉยๆนะครับคุณมี SSD ก็ M.2 เนี่ยแบบ SATA หรือ M.2 แบบ NVMe เนี่ยก็เอามาใส่ตัวนี้เป็น external SSD สามารถพกพาไปไหน คัดลอกข้อมูลได้อย่างแบบโหปื๊ดๆเลยผมขอเทียบนะครับกับ Flash Drive SanDisk Duo ผมเนี่ย คัดลอกข้อมูล10กิกเนี่ยโอ้โหผมอาจจะใช้เวลาประมาณเป็นแบบ10-20 นาทีเลยครับเพราะว่าผมเป็นข้อมูลที่มันยิบยิบย่อยๆนะครับ แต่พอได้ทดลองแหมน้องฟ้าถ้าเป็นตัวเนี้ย10กิกน้องฟ้าว่ามันจะเหลือกี่นาทีอะจาก10-20 นาทีตัวเนี้ย ไม่ น้องฟ้าลองคาดกันน่าจะประมาณ5-7 นาทีหรือน้อยกว่านั้นไหม
ใช่ครับ
โอ้โห ผมเคยลองทีหนึ่งครับเพื่อนๆมันเร็วเคยคัดลอกข้อมูล39กิกเป็นงาน Daisy ของผมนะครับปีไฟล์ยิบย่อยด้วย35กิกใช้เวลาไปประมาณเกือบ 40-50 นาที แต่พอได้ลองตัว external SSD ที่ใส่แบบนี้นะครับ เหลือ6นาทีครับน้องฟ้าโอ้โห
ครับ
แม่ใครที่เหมาะกับการที่จะมาซื้ออุปกรณ์ตัวนี้มั่งครับน้องฟ้าสำหรับตัวกล่องแบบเนี่ยของ Orico จริงๆมีหลายยี่ห้อแต่น้องฟ้าชี้เป้า Orico มาก่อนครับน้องฟ้าครับ
ครับ ก็คนที่ ต้อง ใช้ข้อมูล ย้ายข้อมูลบ่อยๆแล้วก็แบบ ต้องออกไปแบบสถานที่แล้ว ข้อมูลมันต้อง จะเป็นต้องแบบ เดี๋ยวก็ใช้กับเครื่องนู้นเดี๋ยวก็ใช้กับเครื่องนี้แล้ว เป็นไปที่ต้องแบบไงเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่แบบค่อนข้างใหญ่นิดนึงแล้วก็ มี
ครับ
ข้อมูลเยอะอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห แหมอยากได้และอยากโดนครับใช้มาตอนนี้ กี่เดือนแล้วครับน้องฟ้า
แล้วราว2 เดือนนะครับ
แนะนำไหมตัวนี้แนะนำไหมหรือว่ามีตัวอื่นแนะนำเพิ่มอีกป้ายยาเพิ่มได้ครับ
ก็ ลอง ถ้าตัวนี้ก็ถือว่า ใช้งานดีครับแข็งแรง
งั้นเดี๋ยวอย่าลืมแปะลิงก์มาด้วยนะครับเพื่อนๆที่ถ้าใครที่ติดตามใน YouTube Channel ของ 1414 Plus หรือว่า Channel ของหมอคอม1414 เนี่ยกดที่คำอธิบายเคาะเข้าไปปุ๊บแล้วก็ปัดไปที่ลิงก์เดี๋ยวน้องฟ้าส่งให้ผมเดี๋ยวผมแปะไว้ในลิงก์แต่ว่าใครที่ฟังผ่าน 1414 ใครที่ฟังผ่าน Tab to Read ติดต่อเข้ามาที่ผมหรือถ้ารู้จักน้องฟ้า Messenger หาน้องฟ้าขอลิงก์กันได้ใช่ไหมครับผม
ได้ครับ
โอเคครับน้องฟ้าขอบคุณมากๆเลยครับกับการที่เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ตอนนี้ ต้องบอกว่ามีอะไรน่าเล่นสำหรับคนสายไอทีมากๆเลยรบกวนน้องฟ้าแต่เช้าแล้วเดี๋ยวยังไงพักผ่อนนะครับแล้วมีอะไรมาป้ายยาพี่หมอคอมอีกนะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับน้องฟ้าครับ